ตอนนี้เหลือแต่พันหมอนทองใช่ไหมคะพี่ณัฐ
ใช่ครับ ตอนนี้เหลือแต่พันหมอนทองอย่างเดียวนะครับผม ก็กำลัง งามเลยนะครับ ตรงนี้
ท่านไหนที่อยากกินผลเร็วๆนะคะต้องเอาไซส์ใหญ่แบบนี้ไปปลูกนะคะ
ครับ ราคา 10,000 บาทขึ้นไปนี่ก็ไม่แพงครับ แล้วก็ยังมีต้นที่ลองๆย่อมๆหน่อยนะครับ ราคาประมาณ 9,000 ก็มีนะครับ ต้นที่ไม่ต้องโตมากนะครับ
วิธีการส่งต่างจังหวัดส่งแบบไหนนะคะพี่ณัฐ
แบบนี้ถ้าให้ไปง่ายที่สุดสะดวกที่สุดนะครับ ก็คือรถ6ล้อเฮียบครับ สามารถใส่ได้ประมาณ 10-15 ต้นนะครับ ต่อ1คันนะครับ 1ต้นหนัก 300 โลบวกนะครับ ตัวนี้นะครับผม ถ้าไปรถกระบะไปได้2ต้นหรือ3ต้นนะครับ ไม่เกินนี้ครับผมไซส์นี้ครับผม สวัสดีครับ ผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ เบอร์โทรผมนะครับ 0917938000 นะครับ 0863833061 ใครที่จะมาสวนพลอยสุวรรณนะครับ สวนอยู่ตำบลโคกไม้ลายอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ห่างจากนครนายกมาทางปราจีนบุรี 11 โลนะครับ อยู่ซ้ายมือนะครับผม ติดถนนใหญ่นะครับ วันนี้พามาชมทุเรียนสวยๆที่หลายๆท่าน อยากได้นะครับ แล้วก็จะนำไปปลูกที่ ให้ผลผลิตภายใน 2 ปีนะครับ ก็จะมีทุเรียนทั้งเสริมรากและไม่เสริมรากนะครับ ทุเรียนเราก็เลี้ยงไว้อย่างแข็งแรงนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ ทุเรียนที่ท่านปลูกที่สวนของท่านกับทุเรียนที่เราเลี้ยงไว้ในวงเหล็กนะครับ ความสดชื่น ความสดใส ความงามนะครับ เหมือนกันไหมครับ ของผมอาจจะสู้ท่านไม่ได้สักนิดนึงนะครับ เพราะว่าการให้น้ำให้อาหารค่อนข้างจะจำกัดนะครับ แต่ สำหรับบางที่บางท่านของผมอาจจะสวยกว่านะครับ ช่วงนี้ก็กลางเดือนธันวานะครับ อากาศเย็นกลางคืน อากาศร้อนกลางวันนะครับ ทุเรียนผมก็ยังแตกยอดอ่อนได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็แตกสม่ำเสมอทั้งหมดเลยนะครับผม ทุเรียนวงเหล็กมีข้อดียังไงนะครับ ที่เหมาะกับการนำไปปลูกครับ ข้อ1นะครับ รากยังไม่ค่อยขดนะครับ เพราะว่าวงมีขนาดความสูงที่ 90 เซน รากก็หยั่งลงไปนะครับผม เลี้ยงมาในวงนี้อายุ 1 ปีกว่านะครับ รวมตั้งแต่ต้นเล็กมาถึงปัจจุบันอายุไม่ต่ำกว่า 4 ปีนะครับ รากแน่นนะครับ สมบูรณ์มากใบกิ่งก้านสวยงามนะครับ การนำไปปลูกนะครับ รากไม่ขาด ไม่ค่อยคลอนนะครับ แน่นดีทุกอย่างดีหมด ก็จะทำให้ทุเรียนโตไว แต่ห้ามขาดน้ำนะครับ แนะนำก่อนครับ ห้ามขาดน้ำปลูกลักษณะนูนโคกสักประมาณ 30-40 เซนนะครับ รดน้ำวันละประมาณ 200-300 ลิตรต่อวันนะครับ ยาแมลง ยาลา ฉีดพ่นช่วงใบอ่อนนะครับ 7-10 วันครั้ง ใบแก่ฉีดเฉพาะไรแดงเป็นหลักนะครับ ทางดินนะครับ ปุ๋ยแนะนำการให้นะครับ หลังปลูก 20 วันควรให้ปุ๋ยครั้งแรก แล้วต่อไปก็เดือนละ 1 ครั้งนะครับ พร้อมทั้งอะมิโนฮิวมิกฟูวิกนะครับ จะช่วยทำให้ทุเรียนตั้งตัวไวนะครับผม เดี๋ยวพาไปชมกันครับ
พี่ณัฐคะสำหรับท่านที่อยากได้ต้นใหญ่ไปปลูกแบบนี้ต้องเตรียมอะไรบ้างคะ
ข้อแรกนะครับ เตรียมดินที่แปลงของท่านนะครับ เตรียมโคกปลูก โดยการปรุงดินไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ดินที่ปรุงนะครับ ถ้าเป็นสูตรของเราที่เคยใช้ประจำแล้วหาง่ายก็คือแกลบดิบ1ส่วนดิน5ส่วนอะมิโนฮิวมิกฟูวิก1กิโลนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันปั้นเป็นโคกความกว้างประมาณ 3-4 เมตร ความสูงประมาณ60 เซนครับผม แต่ถ้าใครไม่มีดินปลูกแบบนี้หรือดินไม่เหมาะนะครับ จะใช้วงซีเมนต์เมตร20หรือ1เมตรก็สามารถปลูกทุเรียนนี้ได้นะครับผม โดยการทำเป็นโคกเล็กๆ แล้วเราก็ปลูก เหมือนเราเลี้ยงบนเนี้ยครับ แต่เราฝังลงไป 50% มันก็จะเหลือรอยแค่ 50 เซนหรือ 40 เซนนะครับ แบบนี้จะทำให้ทุเรียนเลี้ยงง่ายด้วยครับ ต้นนะครับก็จะมีต้นตั้งแต่รุ่นนี้นะครับ ต่อคู่นะครับ ราคาก็ 10,000 บาทนะครับ ถ้าโตๆแบบนี้นะครับก็ 15,000 บาท 14,000 13,000 12,000 11,000นะครับ ซื้อมากซื้อน้อย แต่ละต้นแต่ละชุดราคาไม่เหมือนกันนะครับ ใครซื้อเยอะราคาก็ลงได้ ถ้าใครไม่เน้นว่าจะต้อง 100% เกรด A ทั้งหมดอะไรเงี้ย อาจจะ มีกิ่งเว้าแหว่งไปบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ราคาคุยกันได้ครับ เนี่ยอย่างพุ่มสวยๆแบบนี้ครับ อย่างนี้กลมเลยครับ อย่างนี้ก็ราคาก็จะตึงนิดนึงนะครับ ส่วนต้นที่เป็นทรงสูงๆหน่อย ลักษณะแบบนี้หรือว่ากิ่งก้านตามความสวยนะครับ เราก็ขายตามความสวยหรือตามความถูกใจนี่ก็มาคุยกันได้ครับผม
ตอนนี้เหลือแต่พันหมอนทองใช่ไหมคะพี่ณัฐ
ใช่ครับ ตอนนี้เหลือแต่พันหมอนทองอย่างเดียวนะครับผม ก็กำลัง งามเลยนะครับ ตรงนี้ บางต้นนะครับ เคยออกดอกในนี้นะครับ แต่ว่าไม่สามารถเอาไว้ลูกได้นะครับ เพราะว่าต้นที่เราลองไว้ดอกดูนะครับ ใบมันหล่นนะครับ เพราะว่าเราต้องกักโศกช่วงที่ต้องทำดอกนะครับ ซึ่งจะไม่เหมาะกับการทำเพื่อการค้านะครับ ในวงเหล็ก กลับบ้านแล้วนะเจ้าห่าน ครับระยะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ที่ต้องระวังนะครับ หางปลาทูนะครับ ใบเพฉลาดนะครับ หางปลาทูนะครับ ก็จะมีแมลงมีเพี้ยไฟนะครับ มากัดกินนะครับ เนี่ย อันนี้เราฉีดยาไว้นะครับ เมื่อประมาณ 3-4 วันที่แล้วนะครับ ก็ยังไม่มีแมลงมากัดกินนะครับ แต่ส่วนอันเนี้ยร่องรอยของเพี้ยจักจั่นนะครับ เข้าทำลายเมื่อใบเพรอบที่แล้วนะครับ ผม ส่วนที่เป็นจ้ำๆนี้ครับ เป็นรอยแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือ ร่องรอยของแมลงปากกัดนะครับ แล้วก็ลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นพวกราใบจุดสลายนะครับ ซึ่งเกิดจากการที่เราให้น้ำแล้วก็เกิดจากความชื้น แล้วก็แสงแดดที่ส่องไม่เพียงพอแต่ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรครับ เวลามันถอดใบอ่อนทีนึงครับ ใบพวกนี้ที่อยู่ด้านล่างนะครับ มันก็จะร่วงหล่นไปแบบนี้ครับผม
แบบไหนที่เขาเรียกว่าเสริมรากคะพี่ณัฐ
นี่เลยครับ แบบนี้เรียกว่าเสริมรากครับ ต่อคู่ครับแบบนี้ครับ ดูครับ อันนี้แขนผมนะครับเนี่ยมันใหญ่กว่าเยอะเลยครับเนี่ยมือหนึ่งหุ้มได้ครึ่งต้นครับ ต้องใช้2มือครับ
วิธีการส่งต่างจังหวัดส่งแบบไหนนะคะพี่ณัฐ
แบบนี้ถ้าให้ไปง่ายที่สุดสะดวกที่สุดนะครับก็คือรถ6ล้อเฮียบครับ สามารถใส่ได้ประมาณ 10-15 ต้นนะครับต่อ1คันนะครับ1ต้นหนัก300โลบวกนะครับตัวนี้นะครับผมถ้าไปรถกระบะไปได้2ต้นหรือ3ต้นนะครับไม่เกินนี้ครับผมไซส์นี้ครับผมเพราะว่ารถกระบะยาวแค่2เมตร30แต่ต้นไม้เรายาว4เมตร50ครับถ้าเราพาดยื่นออกไปไกลมากนะครับมันจะทำให้ ต้นมีโอกาสคลอนหรือหักได้นะครับ
รถกระบะก็ต้องมีเครื่องมือยกลงด้วยนะคะ
อันนี้ขนาดเราฉีดยาแล้วนะครับเนี่ยบางชุดบางช่วงนะครับมันก็ยังมีแมงมีหนอนที่ดื้อยานะครับเข้ามากินได้เหมือนกันนะครับเนี่ยหนอนกัดกินใบแหว่งนะครับเมื่อช่วงใบรอบก่อนนะครับ ส่วนอันนี้ก็ร่องรอยของเพี้ยไฟนะครับเนี่ยครับร่องเป็นสีน้ำตาลนะครับ ก็มีบ้างครับจุดๆบางใบครับเล็กๆน้อยๆนะครับมันเราก็ไม่ได้ดูแลเป๊ะ 100% นะครับ แต่ไม้เราแข็งแรงมากนะครับเนี่ยอยู่แดด 100% กลางวันนะครับดูครับใบตั้งยอด ตั้งนะครับใบเงามันหมดนะครับไม้ค่อนข้างสมบูรณ์ดูทางแดดทางนู้นก็ได้ครับนะครับ
ถ้าใครจะเอาต้นใหญ่แบบนี้ไปปลูกสิ่งสำคัญเลยก็คือน้ำใช่ไหมคะพี่ณัฐ
ใช่ครับน้ำแล้วก็วิธีการปลูกที่ถูกต้องครับผม วิธีการปลูกเรามีให้ครับเรามีให้เป็นคลิปวิดีโอเลยครับวิธีการปลูกว่าทำยังไงยกยังไงเอาสแลนออกยังไงเอาวงเหล็กออกยังไงควรปลูกลึกเท่าไหร่น้ำลดยังไงนะครับตรงนี้ผมแนะนำเป็นพี่เลี้ยงให้ได้นะครับ
วงเหล็กแล้วก็สแลนนี่ต้องแกะออกก่อนปลูกด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ต้นพันธุ์ไซส์ใหญ่แบบนี้ พี่ณัฐเลี้ยงมาเขาโตเขาแข็งแรงทุกต้นไหมคะ
ไม่ครับก็100จะมีอาจจะมีเสียทัก 3-5 ต้นครับเสียยังไงเพราะว่าระบบน้ำเนี่ยบางทีเราดูทุกวันทุกวันอ่ะบางทีมันตันมั่งมันหลุดบ้างอะไรเงี้ยบางทีมันเกิดการผิดพลาดถ้าเราไม่ได้ตรวจดูนะครับ3 วัน 4 วันเนี่ยมันก็จะเสียแล้วครับเพราะฉะนั้นเราต้องตรวจดูทุกวันนะครับแต่ว่าของที่เราทำปริมาณมากนะครับเราทำคนเดียวก็ไม่ไหวนะครับก็ต้องมีผู้ช่วยนะครับเราก็ต้องคอยดูเขาอีกทีหนึ่งครับผม
ดินอะไรคะที่ปลูกทุเรียนง่ายที่สุดคะพี่ณัฐ
ดินร่วนดินแดงดินลูกรังครับปลูกทุเรียนง่ายแล้วก็ดีที่สุดนะครับส่วนดินเหนียวดินทรายนะครับจะปลูกยากขึ้นไปอีกหน่อยนึงครับ
ส่วนน้ำก็น้ำคลองน้ำฝน น้ำบาดาล
ใช่ครับ
บาดาลก็ต้องเป็นน้ำที่ค่า pH ปกตินะคะ
ใช่ดื่มได้เลยครับไม่เปรี้ยวไม่กร่อยนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นทุเรียนเสริมรากนะครับที่เราเคยปลูกไว้ให้ดูนะครับแบบไม่ขุดหลุมนะครับก็ปีนี้ก็ออกดอกเหมือนเคยนะครับอันนี้ก็เพิ่งแต่งกิ่งแขนงในแต่งกิ่งเรียกว่าแต่งกิ่งเลยครับไปนะครับ ดอกก็กำลังออกแบบนี้ครับ อันนี้ก็แทบไม่ได้ดูแลอะไรเลยครับมันอยู่กับถนนนะครับไม่รู้จะดูแลยังไงรถวิ่งไปวิ่งมาก็ตำกิ่งตำอะไรนะครับ อันนี้ใบมีพร้อมดอกครับแตกใบอ่อนพร้อมกับแตกดอกไปพร้อมกันเลยครับชุดนี้
ช่วงนี้ดูแลทุเรียนยากไหมคะพี่ณัฐ
ปีนี้ก็ ถือว่ายากพอสมควรนะครับ เพราะว่าไรแดงฉีดไม่ตายนะครับ ปีนี้ ยาตัวเดิมๆเนี่ยไม่อยู่นะครับ ต้องคอยเปลี่ยนยานะครับ ส่วนเรื่องน้ำเรื่องอะไรปีนี้ก็ถือว่าไม่แรงเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าเอาอยู่ครับ
ท่านไหนที่อยากกินผลเร็วๆนะคะ ต้องเอาไซส์ใหญ่แบบนี้ไปปลูกนะคะ
ครับราคา 10,000 บาทขึ้นไปนี่ก็ไม่แพงครับ แล้วก็ยังมีต้นที่ลองๆย่อมๆหน่อยนะครับ ราคาประมาณ 9,000 ก็มีนะครับ ต้นที่ไม่ต้องโตมากนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่ต้องการสวยๆนะครับ ทุเรียนใหญ่ๆนะครับ สมบูรณ์เกรด A นะครับ พวกสวยมากนะครับ ก็อยู่ประมาณ 15,000 ลองลงมานิดนึงก็ 14,000 13,000 12,000 11,000นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นจังหวะที่ ราคาเบาๆลงกว่าช่วงหน้าฝนนะครับ เพราะว่าการดูแลนะครับ อาจจะ ยากกว่านิดนึง เพราะว่าความชื้นในอากาศต่ำไม่มี ฝนช่วยนะครับ เราก็ต้องรดน้ำทุกวันก็ขายหาค่าแรงมาเลี้ยงคนงานนะครับ ใครสนใจก็โทรมาได้นะครับ 0917938000 ครับเบอร์ผม สวนพลอยสุวรรณพันไม้ก็อยู่ตำบลโคกไม้ลายอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ รถขนส่งนะครับ เราจัดเตรียมให้นะครับ ท่านเป็นคนจ่ายค่ารถนะครับ มีทั้งรถเฮียบรถกระบะ ก็เลือกตามความเหมาะสมครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่ณัฐมากๆค่ะ